ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแมวนี่แล้วนะฮะท่านผู้ชม และตอนนี้เราก็ถึงไหนแล้วก็จำไม่ได้ครับไปด่ามาสามวัน ไม่รู้ดิครับท่านผู้ชม แต่ยังรู้แต่ที่รู้ผมมีตัวเงินสี่อัน <laughs> กูไม่เกลือแน่ พูดคำว่ากูไม่เกลือกูรู้สึกว่ากูจะเกลือทันใดเลย ไปจบ โอ้ นี่ของดี เดี๋ยวถ้ามันมีอะไร ถ้ามันมีอะไรก็ตัดไปเลยนี่นี่ แต่ไม่ดีเท่าไหร่ฮะ แล้วก็ ใส่ทั้งหมด นี่เนี่ย yes <laughs> แล้ววันนี้เราจะมาสู่ความ โอ พี ของเทพโคนอกันฮะ แต่ก่อนที่จะพอ ก่อน แต่ก่อนที่จะดูพื้นด่าน ถ้าด่านนี้มันผ่านง่ายๆนะครับ ผมขอตัดเลยนะ ตัดของจริงเลยฮะ ตัดไปตอนด่าน โอ้แบต โอ้ ได้เวลาจริงๆ แป๊บนะฮะ มีผมเริ่มมีปัญหาสายตาแล้ว งั้นขอเล่นแบบชิวๆแบบตาหนึ่งแล้วกัน โอเค โอเคมา แล้วก็อยู่ตาเคียน อ่า แล้วมันก็สอนเราสลับ ตารางแบบเคียนนี่อีกแล้วนะ ซึ่งผมก็รู้ละ จะดูตันดิ อัพมาแล้วขึ้นอย่างเร็วโลเวอร์ใครไปเลยฮะ ก็ว่าอาจจะผ่านแบบง่ายๆนะ โลเวอร์แคทตัวเดียวอาจจะเอาอยู่นี่แน่ หายไป นี่แน่ ยิงไปฮะโลเวอร์แคท เทพคนน้อยนี่เวลาสู้ไม่ไหวก็ค่อยใส่แล้วกันฮะ เพราะว่ามันก็ โอ พี เกินเพราะว่าผมรอใส่ไปแล้ว เขียวไซตอนที่เออไม่รู้อะจะไซตอนไหนอะ แต่ว่าน่าจะขัดใจท่านผู้ชมนิดหน่อยครับเพราะว่าเทพคนน้องเกินกูมันโกนเกินนะแบบโกนเหี้ยเลยอะ ไปรีบหายไปหายไป yes ผ่าน แล้วก็ตัดไปตะแล้วก็ทำอะไรต่อดี อ้าวเอาให้ได้เพื่อนเอาให้ได้เพื่อนเราฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่าเพนกวิน ฆ่าเพนกวินเสร็จแล้วก็สบายแล้วเพื่อน no เร็วๆตายดิเร็ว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  please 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 เอาไปไปไหน ตายไหม yes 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 ผ่านสักที yes ไปเลยแม่งว่า ไปแล้ว yes ขวิดไปขวิดไปแมงวัว นั่นแหละ นั่นเลย นั่นแหละ ทำลาย ทำลาย yes และถ้าพูดถึงว่าใคร MVP ในคลิปนี้ แม่หุ่นแม่หุ่นยนต์ไงใครใครจะว่า แล้วตอนนี้เราก็ปลดล็อตแมวใหม่แล้วรู้สึกว่าแมวใหม่ตัวนี้คือ แมงวัวเหรอ What แล้วเรามาขอดูตู้กระเซราแป๊บนึงนะคะ โอ้ยโย ไม่มีตัว เป็นตุ๊กตาที่ผมอยากได้เย้เคยอยู่แต่ไม่มีแค่มันมี legendary ด้วยอะ มันมี legendary ด้วยอะท่านผู้ชม no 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 oh no เนี่ยพวก legend แหละ นี่น่าจะ legend พาสแลนนั้นแล้วตัวนี้ผมจำชื่อมันไม่ได้ฮะ เนี่ยมันมีตัวนี้ด้วยสายแทนอยากได้อะ ไอตัวนี้ก็อยากได้โอ้ยโอ้ legend แหละอยากได้โอ้ โอ้ไม่ไง อืม เสียดายอ่ะ เสียดายแบบเสียดายก็โคตรเลย no ไม่น่าเลยดูไม่น่าเลย โอ้ เอ้ยแต่จะรออะไรก็ขอมารอแมวใหม่ก่อนดิ โอเคงั้นก็ไปได้ได้เวลามารอแมวใหม่กันฮะ อืมป้อมฝั่งตรงข้ามมีเลือด เอ๊ะ แต่เรายังเยอะเลือดเราเยอะกว่าเลือดป้อมเราเยอะกว่าเลือดฝ่ายตรงข้าม ฮะ กูชนะแบบใสๆเลยแหละ ไปแมงวัว จัดการเลย อูตีรัวดีแฮะแถมวิ่งเร็วอีกด้วยแต่ยังไม่น่าจะเบาน่าดูเลยแฮะ ไม่รู้ดิน่าจะดีอยู่ อย่าแมงวัวนี่ ผมจำได้สมัยก่อนที่ผมใช้บ่อยอ่ะคือมันวิ่งเร็วด้วย ใช่ฮะวิ่งเร็ว เฮ้ยตัวอะไรมางูเหรอ เฮ้ยเป็นตัวสีแดงด้วย อ้าวมีตัวแก้ทานมีมีตัวแก้ทาน อ้าวเอาได้ดิอย่างนี้ก็ได้ดิ เอาไป เอาตายหาแล้ว วัด แล้วก็ได้ทองมาหนึ่งนาน อ่า อืมทำได้ แล้ว ตอนนี้แล้วก็มีแมวมาใหม่คือแมว เนาะ ฮะ คิดสภาพแมวน้องไม่ออกเลยแฮะ น่าสนใจดีดิเอามาดิ แต่ไม่ใช่ในทีมหรอก แล้วมีตัวกระซาอยู่หนึ่งใบก็ ก็เปิดหน่อยละกัน น่าจะเกลือฮะ ตามหลักทฤษฎีแล้ว นั่นไง แลตัวแล โอ้ผมจำได้อาร์เซอร์แคทย่อย จริงๆแล้วตัวมาอาจจะโหดก็ได้ถ้าว่า ใส่ก่อนผมไม่เคยใส่ไง และนี่ขอเป็นเล่นเป็นด่านสุดท้ายแล้วกัน อืม ด่านนี้ของโหดแบบโหดสดๆได้ไหม แบบจนต้นร้อนขอชีวิตอะ จนต้นร้อนขอเทพคนนอนมาช่วยอะ ขอแบบนั้นได้ไหมด่านเนี้ยด่านเนี้ยขอร้อนขอร้อน ยับ แต่รู้สึกว่าน่าจะไม่มีค่ะ น่าจะ น่าจะไม่รู้ว่าจะเกิดเปลี่ยนอะไรขึ้นมานะฮะ ไปไปไป แมงวัวไปฮะ วัว อัพเป็นห้า ถ้าเราอัพเป็นเลเวลสิบจะกลายเป็นแมวควายปะวะ พูดถึงเอ่อไม่เล่นมานานแล้วกันนะ ไป ลุมสกรรม ตุดลาวาเอ้านั่นเพนกวินใช่ไหม นะ ทำไมเพนกวิน ตัวกลมแล้วตัวท่าโจมตีมัน กระโดดเอาหัวเขียนเหรอ โอ้โอ้โอ้อ้าว อ้าว เซฟ เซฟหายละเซฟหายละ เซฟหายละเซฟหายละเซฟหายละ ซน แมวอื่นไป yes yes ยื้อเวลาเราพวกเรายื้อเวลา กัดแดเมจยื้อเวลาพวกเรายื้อ ยื้อให้ได้จนกว่าเทคโคนอสจะมาโหไม่น่าพูดท้าทายเลยมันเอามากินอ้าว เย็ดเป็ดเลย no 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 ยื้อเวลาพวกเรายื้อ ยื้อให้ได้เยอะ ยื้อทุกคนยื้อให้ได้ เวลา เวลา This is our เวลา เวลา อีโอ้โห ใจจะ เวลาทุกคนนั่นแหละกระเด็นไป นั่นแหละ นั่นแหละ no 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 please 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 lower cat no no ไม่มีตัวอะไรสวนไม่ได้เลย yes lower ไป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 เลยแม่หุ่นยนต์ชนะมันที่ได้ เร็ว ไป yes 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 ผ่านสักที yes ไปเลยแม่ว่าว่าใคร MVP ในคลิปนี้ แม่หุ่นแม่หุ่นยนต์ไงใครใครจะว่า